สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับทาง
ครับ
ช่องฟ้าวันใหม่หรือบลูสกายเดิมนะครับ
อืม
คุณภาคภูมิ เตมะศิริ ผมสำราญ รอดเพชรและก็ทีมงาน อยู่กันครบครบทีม
ครับครบไหม
ครบชุด
ครบนะ
ครบครบหน้าครบตา
ไม่มีใครหายไปไหน
แต่ว่าดูเหมือนจะสโลสเลกันนิดหน่อยนะ เพราะว่าอะไรฮะ
<laughs> เพราะว่า
อากาศไม่ค่อยดีเช้านี้
เอออากาศมันเปลี่ยนอีกแล้วนะพี่สำราญนะ
มีหมอกมากท่านผู้ชมครับ
ช่วง ช่วงหนึ่งนี่หนาวมาก
อ่า
โอ้เมื่อเช้าวันก่อนเนี่ย ความหนาวลดลงแต่มีหมอกมากกรุงเทพ ผมเนี่ยอยู่อยู่ตึกสูงพี่สำราญ
ครับ
เช้ามาเนี่ยมายืนตรงระเบียงนะ
เป็นเจ้าเจ้าของคอนโดเหรอฮะ
เป็นเจ้าของคอนโด <laughs> หมอกนี่คลุมเลยกรุงเทพเนี่ยนะนะครับสวยมากนะสวยมากแต่ว่าวันนี้อากาศเริ่มร้อนๆนะผมว่าเริ่มเริ่มร้อนๆอากาศอบอ้าวอบอ้าว
อากาศมันยังไงไม่รู้นะ ขับรถมาเนี่ยเอ๊ะทำไมหมอกมันเยอะวันนี้นะ
กึ่งร้อนกึ่งหนาว มันเป็นที่อากาศหรือเป็นเป็นที่เป็นที่พี่กับผมเองนะอันนี้ผมก็วินิจฉัยไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> เพราะว่าเป็นที่อากาศนะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นวันวันศุกร์ศุกร์แห่งชาตินะนะ
<laughs> สุขแห่งชาติ
นะศุกร์ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจินตนาการ
เมื่อเมื่อวาน
ว่าศุกร์กอไก่
กับ
นะสอสระอุกอไก่หรือวันศุกร์สอหรือสอสลา
กับ กับ
นะกอไก่รอเรือกรัน
รอเรือการัน กับ
หรือจะศุกร์สอสอเสือสระอุขอไข่
กับ โอ้วันก่อนนี่วันพฤหัสมั้ง ผมตื่นเช้ามาดูรายการของฟ้าวันใหม่นะช่วงแปดโมงเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพี่สำราญรอดเพชรกับคุณถนอมอ่อนเกตพลเนี่ยก็ถกสนทนากันอยู่แปดโมงถึงเก้าโมงนะ
วันนี้แอบดูอยู่ด้วยนะฮะ
เห็นพูดเรื่องสุขแห่งชาติกันอยู่เหมือนกันนะเหมือนจะเตรียมการอะไรก็สักอย่างหนึ่ง <laughs> ก็ติดตามได้นะพี่สำราญเนี่ยนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็แปดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยก็คู่กับคุณถนอมอ่อนเกตพลนะครับแล้วก็ วันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็กับผมนะเจ็ดโมงครึ่งถึงเกือบเกือบเก้าโมง
โอ้นี่ ผมนี่จะจะหารือคุณถนอม
ทุกวันเลย ครับ
ที่นอนนอนดูผมอยู่บนเตียงอะนะ
ตื่นแล้วป่านนี้ตื่นแล้ว
นั่นแหละอาจารย์งัวเงียอยู่
ครับ คุณถนอมนอนตั้งแต่นอนตั้งแต่สองทุ่มก็ปิดโทรศัพท์มือถือนอนแล้วคุณถนอม
วันเสาร์ขอนอนยาวนิดหน่อยนะ
อืม
ผมอาจจะขอเว้นวรรควันศุกร์สักหน่อย เพราะมีภารกิจเยอะวันศุกร์นะ
ครับ
ขอเป็นวันศุกร์แห่งชาตินะ ศุกร์สำราญ
<laughs> ครับเออสุขสำราญ
เป็นวันศุกร์สำราญหน่อยนะ
นะ ครับเมื่อวานนี่ก็เมื่อวานนี้สุขสำราญไหม
เมื่อวานก็เป็นวันที่ ผมว่าคนไทยที่ทั้งคอการเมืองและไม่การเมืองอะนะแต่ที่เป็นห่วงเป็นใย
ครับ
ประเทศชาติหรือเป็นห่วงบุคคลหรือกำลังลุ้นระทึกว่าระบบนิติรัฐนิติธรรมของเราจะเดินหน้าไปสู่หนใดนะ
ครับ
เมื่อวานก็คงจดใจใจจดใจจ่อนะฮะ
ครับ
กับการนี่แหละฮะลงมติถอดถอน
อืม
สามนักการเมืองนะฮะ
ครับ
โดยสนช.
สภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งวุฒิสภาและก็เป็นทั้งสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะ แล้วสุดท้ายที่รอคอยก็ ออกมาแล้ว
ครับถอนหายใจกัน
ก็ตามที่เราวิเคราะห์
ครับ
นะตามที่นั่นแหละฮะที่คุณถนอมกับผมเมื่อวานสัมภาษณ์คุณครูหยุยก็
ครับ
การลงคะแนนก็เป็นไปตาม ตามตามที่คาดหมายกันว่าจะรวมทีเดียวเลย
ครับ
นะทรีนวันเลย
ครับหมายถึงว่า ลงคะแนนพร้อมกันเมื่อวานเนี่ยก็เป็นการลงคะแนนเหมือนกับเลือกตั้งเลยนะผมนึกบรรยากาศเหมือนกับเราไปเลือกตั้งทั่วไปเลยนะ
เดี๋ยวเราค่อย
มีการมีบัตรเข้าคูหาเนี่ยก็ลงพร้อมกันสามคนเนี่ยแหละครับ
อ่า เราค่อยมาว่ากันอีกทีนะฮะก็ลงมติอย่างที่ท่านผู้ชมรับทราบกันแล้วครับว่า คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกก็ ถูกถอดถอนด้วยคะแนนที่ มากเกินคาดหมาย
เหลือเชื่อ
นะ เหลือเชื่อใช่ไหมหนึ่ง
ครับ
ร้อยเก้าสิบต่อสิบแปดนะ
คือคือคุณยิ่งลักษณ์ถอดถอนเนี่ยไม่ถูกโดนถอดถอนเนี่ยไม่เหลือเชื่อเพราะว่าหนังสือพิมพ์เช้าวันศุกร์เนี่ยทุกฉบับอะบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์โดนถอดถอนแน่ๆแต่ว่ามันส่วนใหญ่ตัวเลขจะคาบเส้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
แต่คะแนนนั้น อ่านะก็เมื่อวานก็หนึ่งร้อยเก้าสิบไม่ถอดถอนนี่สิบแปด
ครับ
คุณสมศักดิ์นี่ถอดถอนร้อยไม่ถอดถอนร้อยสิบห้า
ครับ
นะคุณนิคมไวยรัชพานิชนี่ถอดถอนเก้าสิบห้าไม่ถอดถอนร้อยยี่สิบ
ครับเกณฑ์ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีคนที่ถูกถอดถอนไปคนเดียว นะครับ
ท่านผู้ชมคงอยากจะทราบเหมือนผมและผมอยากรู้ว่าตื่นเช้าขึ้นมานี่หนังสือพิมพ์จะพาดหัวว่าอย่างไร
เอากันเลยดีกว่า
นะถ้างั้นก็ไปกันที่
ครับ
ยักษ์ใหญ่ไทยรัฐก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าเห็นตากล้องเล็งไทยรัฐไว้แล้ว
อ๋อ <laughs> อ่ะครับจัดให้ตามใจตากล้องทีนี้เราก็หาไทยรัฐไม่เจออยู่ข้างใต้นี่พี่สำราญอ่าครับ
เอา อ๋อนี่นะฮะ เอาสั้นๆเลยนะคุณโอนะเราเลือกมาสัก
ครับ
สามสี่ ฉบับนะฮะ
ครับ
ไทยรัฐนี่บอกว่าถอดถอนปู หนึ่ง
โอ้
ร้อยเก้าสิบเสียงท่วมท้น ขอให้งดแถลงข่าวนะบ่ายสามไม่ได้แถลงข่าวนะ
ครับ
อัยการซ้ำฟ้องอาญานิคมสมศักดิ์รอด นะ คงไม่ต้องอ่านโปรยข่าวนะเพราะมันจะยาวมาก
ครับ ครับอ่ะไทยรัฐแล้วก็ไปที่ Daily News กันหน่อยนะครับ
อ่า
Daily News นะครับอบอกว่า ฟันยิ่งลักษณ์มติสนชท่วมท้นนะนิคมสมศักดิ์รอดปูโวยยัดเยียดคดีอสสก็คืออัยการสูงสุดเชือดจำนำข้าวนะครับก็ สนชลงมติเชือดยิ่งลักษณ์หนึ่งร้อยเก้าสิบต่อสิบแปดถอดถอนออกจากตำแหน่งโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีนิคมสมศักดิ์รอดบุดหวิดนะ ด้านอัยการสูงสุดฟันซ้ำสั่งฟ้องคดีอาญาจำนำข้าวปูขอสู้ถึงปูขอสู้ถึงที่สุดนะครับชนิดไม่สนตอนจบนะครับแล้วก็บอกว่าโวยยัดเยียดคดีความถูกไล่จนไร้ที่ยืนนะครับทักษิณสั่งลูกพรรคนิ่ง
โอ้
ยังไม่มีคนหายังไม่หาคนแทนที่เดลินิวเนี่ยที่มีรูปมีภาพนะครับกราฟิกเนี่ยถ้าใครจะแบบด่วนๆอยากเก็บไว้ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ก็นะฮะเขาเขาทำเป็นกราฟิกมานะครับอ่านี่ก็เดลินิว
อืม อ่า อ่านะฮะก็นั่นแหละครับค่ายสีบานเย็นค่ายเดนิวส์นะครับ
นะครับ ครับอ่า
ประชาชื่นหัวสีข่าวสดนะครับ
ครับ
นะปูลั่นต่อสู้คดี ปูลั่น นะข่าวสดเนี่ยเจ้าเขาจะเป็นเจ้าของคำว่าลั่น
ครับ
แต่ไหนแต่ไรลั่น
ที่จริงดังไม่ดังก็ไม่รู้แต่ลั่นก่อน
ลั่นคือให้สัมภาษณ์หรือประกาศ
ครับ
แต่บางทีเบาๆก็ลั่นเหมือนกันนะ
ครับความจริงเมื่อวานนี่คุณปูเนี่ยโพสต์ใน Facebook
เลย
แต่ก็ลั่นอยู่
ลั่น <laughs> ปูลั่นต่อสู้คดีชี้ปลองดองไม่ใช่ไล่ล่า โอ้โห เห็นภาพไหมปลองดองไม่ใช่ไล่ล่า เปิดใจขอร่วมทวงคืนประชาธิปไตยโอ้โห
ครับ
ทหารคุมเข้มห้ามแถลงข่าวมติหนึ่งร้อยเก้าสิบต่อสิบแปดเว้นวรรคห้าปีอสสอัยการสูงสุดนะครับสั่งฟ้องอาญาซ้ำทันทีนิคมสมศักดิ์รอดตามโผมีโผด้วยเหรอฮะ ไม่มี
<laughs> ครับ
โลกติงคสชเสียเป็นกลาง นะ โลกไหนนี่
อืม
นะก็มีรูปคุณปูนะ
ครับ
รูปนี้นำนำมาจาก Facebook หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
รูปนี้เป็นรูปที่คุณปูโพสต์ Facebook เรื่องนี้เมื่อวานนะครับแล้วก็ใช้รูปนี้เป็นรูปประกอบ
อ๋อ
แกก็คงเลือกที่สวยที่สุดแหละ
เดี๋ยวค่อยอ่านกันนะเพราะว่าใน
นะครับ
Facebook ผมอ่านดูแล้วนะ
ครับ
นะในฐานะที่ผมก็เป็นแฟนเพจนะ
อืมเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ <laughs> ไม่ไม่บอก นะฮะ
ครับ
ก็โอ้โหนี่เท้าความไปถึงนู่นเลยนะอุลันบาตอร์เนี่ยนะคุณคุณโอ๋จำได้ใช่ไหม
โอ้ จำได้จำได้ผมจัดรายการกับพี่สำราญอยู่ตอนนั้น
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
นะครับ อืม
เอาไปกันที่ไทยโพสต์แล้วกัน
ไปที่ค่ายคลองเตยนะครับไอ้หนังสือพิมพ์เชิงการเมืองนะครับไทยโพสต์ ไทยโพสต์พาดหัวเรียกว่าบรรทัดเดียวเหมือนเดิมนะครับ บอกว่าท่วมท้น ถอดถอนปู พรึบ หนึ่งร้อยเก้าสิบต่อสิบแปดเสียงนิคมสมศักดิ์รอด ยิ่งลักษณ์ลั่นสู้ต่ออสสฟ้องโกงซ้ำนะครับก็โปรยข่าวก็ไล่เรียงมันเหมือนฉบับอื่นนะครับก็ ก็นี่แหละภาพประกอบเป็นภาพที่นี่นี่เป็นภาพที่ภาพประกอบทางขวามือนะเป็นภาพที่กำลังกำลังนับคะแนนนะครับนับคะแนนกากันนี่คณะกรรมการนับคะแนนก็กากันกากันไม่ทันช่วงฝ่ายถอดถอนข้างซ้ายเนี่ยนะ
ครับ
กากันยิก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 
นะฮะ
นะครับอ่ะนี่ก็
เมื่อวานทางฟ้าวันใหม่ของเราก็ถ่ายทอดนะฮะก็รายงานกันเป็นรายการพิเศษเมื่อวาน
กับ อ่า กับ โอ้ครับอ่ะไทยโพสต์แล้วไทยโพสต์ก็มีข่าวประกอบอยู่ข้างๆด้วยนะครับนั่นแหละโอ๊กปลุกพร้อมไหม
นะ เพราะ ใครพร้อมอะ ประชาชนเหรอ
ประชาชนโอ๊กปลุกพร้อมไหมโหนชี้ไร้แผ่นดินอยู่
เอ้ยอ่านโปรยข่าวหน่อย
โอ้โห นะครับบอกว่าเครือญาติและบริวารจะเป็นจะตายให้ได้
เอา
หลังยิ่งลักษณ์ถูกสนชถอดถอนหมดสิทธิ์เล่นการเมืองห้าปี โอ๊กหลานชายทำเก่งปลุกคนไทยพร้อมไหม อุ้งอิงบอกเจ็บจนชินแล้ว เพื่อไทยโวยตามคาดไม่เป็นธรรมโดนกลั่นแกล้งโถ โถธิดายกย่องให้เป็นวีรสตรี
คุณธิดาถาวรเศรษฐ์นะ
ป้าธิดานกแสกเราเนี่ยแหละ
นกแสกนะนะ
ครับ
ยกย่องให้ใครเป็นวีรสตรี
คุณปูสิ
อ๋อเหรอ
โอ้รีบเลยเมื่อวานเนี่ยแผลบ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 จอมันเลยล่ะ
ฮะ ทำไมหวีผมเหรอแผลบแผลบแผลบ
แผลบหวีผมหวีผม
นะฮะ
เออ
เอามากันที่คลองเตยอีกอันนะฮะ
นะครับ
Post Today Post Today เนี่ยผมว่าเนี่ยนะฮะคือถ้าใครชอบนะบริโภคข่าวแบบกึ่งรายงานกึ่งวิเคราะห์
ครับ
รวบไปเลยแล้วก็สั้นๆนะนะ
สั้นๆอ่านได้ใจความ
ต้อง Post Today
ครับ
นะจบในหน้าเดียวเลยคุณโอ
จบหน้าเดียวดูในอยู่ในคอลัมน์หนึ่งเนี่ยนะครับ
เออ แต่จริงๆคืออ่านข่าวถ้าอ่านแบบไทยรัฐก็มันไปอีกแบบนึงเพราะมันได้รายละเอียดได้บรรยากาศ
ครับ ที่จริงก็ต้องอ่านถ้ามีเวลาก็แนะนำอ่านทั้งสองอย่างอ่านทั้งสองอย่าง
ผลผลเสียเวลาเป็นสองเท่าเลยนะ
เสียตังค์ด้วย
เสียตังค์เลยนะไม่เป็นไรเว็บไซต์อย่างนี้เข้าใจดีคือสื่อมวลชนนี่นอกเรื่องนิดหนึ่ง
<laughs> ครับ ครับ
เมื่อก่อนนะจะหวงกันนะ
อืม
ไทยโพสต์ใครต่อใครเมื่อกว่าจะขึ้นข่าวนู่นตีหนึ่งนะคือกลัวข่าวเพื่อนจะลอกข่าว
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะเดี๋ยวนี้ทำเปิดเผยกันเลย
ครับ
นะแล้วเราหรือใครไปอ้างข่าวต่อก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อย
ใช่ใช่ครับใช่เดี๋ยวนี้ก็มีการอ้างกันไปอ้างกันมานะฉบับนู้นอ้างฉบับนี้เพราะข่าวเนี่ยมันมาเปิดเผยอยู่ในโลกออนไลน์
นะฮะ หรือเราดู Web Manager นะ Manager ออนไลน์นะเมื่อก่อนอุ๊ยทำไมไม่หวงเลยนะใครจะปริ้นข่าวไปอ่านนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ไอ้พวกสำนักข่าวเกิดใหม่ๆนะปริ้นข่าวปริ้นข่าวปริ้นข่าวเอาไปอ่านแบบไม่ให้เครดิตเขาเลย
ครับ อืม
จัดรายการวิทยุนี่นี่
<laughs> ไม่บอกเลยเอามาจากไหน
เรารู้เลยทั้งดุ้นเนี่ยลอกมานะจาก
ครับ
Web Manager นะสมัย
ครับ
หลายปีมาแล้วนะ
ครับ
แต่เขาก็ปล่อยนะ
อืม
แต่สุดท้ายเว็บเขาก็โต
ครับเห็นไหมเขาเขาคิดเรื่องคิดการไกล
นะฮะ คือคือมองข้ามไปเลยนะอ้าว
ครับ
Post Today ข่าวกึ่งวิเคราะห์นะฮะ
ครับ
เบื้องหลังคะแนนทะลักหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียง
อืม
ถอดถอนปูนี่แหละครับท่านผู้ชม
ครับ
ผลคะแนนมีกราฟิกเรียบร้อยนะนะสมศักดิ์ร้อยหนึ่งถอดถอนยิ่งลักษณ์ร้อยเก้าสิบถอดถอนนะนิคมราชพานิชเก้าสิบห้านะ
อืม
และในบทวิเคราะห์นี้นี่คือเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังในช่วงหน้าแล้วกันนะ
ครับ
แต่บอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะว่า Post Today เขาช่างจับประเด็นว่าหลายคนสนใจว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียงนี่มันมาจากไหนนักหนา
อือฮึ ครับ
แต่นะ Post Today เนี่ยบอกว่าแต่สิ่งที่คสช.รวมทั้งสนช.สนใจหรือรัฐบาลสนใจก็คือว่าสิบแปดเสียงที่ไม่ถอดถอนคุณปูนั้นนี่นะ
ครับ <laughs>
เป็นไผ
ครับ
นะไม่ถอดถอนนี่สิบแปด
ครับ
งดออกเสียงเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาอ่ะสามบัตรเสีย
ครับ
จงใจทำบัตรเสียท่านผู้ชมผมพูดตรงนี้เลยก็ได้
อืม
ไอ้บัตรเสียในที่ในส่วนของคุณปูนะ
สามสามบัตรเสียสาม
มีอยู่สามใบกาเครื่องหมายถูกนะ
กาเครื่องหมายถูกที่ที่ช่องช่องถอดถอนนั่นแหละแต่ว่าที่จริงที่จริงท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนิดหนึ่งบางท่านนะฮะก็คือว่าเขาต้องกาเครื่องหมายกากบาท
<laughs> นะ ใช่
นะครับเป็นเป็นระเบียบเขาทีนี้ท่านก็สามคนเนี้ยท่านก็ไปกาว่าถอดถอนแต่ท่านกาเครื่องหมายถูกอันนี้ก็หลายฉบับก็บอกว่าแหมมันก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบางฉบับก็บางคนก็บอกว่าแหมเจ้าเล่ห์จัง
อ่า <laughs> นี่ครับก็นี่กราฟิกของฟ้าวันใหม่ก็ไม่เลวนะนี่เห็นไหมเออ
ครับ โอ้สวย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 นะเลือกเลือกคุณปูรูปที่สวยที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ
ก็
อืม
ก็เธอสวยนี่นะฮะ
<laughs>
นะฮะเอา
นะครับจริงๆเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องของเอ่อทำไมถึงเสียงออกมาอย่างนั้นเนี่ยถ้าใครอ่านข่าวเนื้อในของไทยโพสต์ที่ผมอ่านพาดหัวไปแล้วเมื่อกี้ก็ละเอียดมากเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ไปกันที่กรุงเทพธุรกิจนะครับหนังสือพิมพ์
นะครับ
ข่าวเศรษฐกิจธุรกิจอีกฉบับหนึ่งนะก็พาดหัวเรื่องนี้
ครับ
นะฮะ เมื่อวานก็อย่างที่ผมกับคุณถนอมนะเมื่อวานเราก็ถ่ายทอดสดทาง ทางฟ้าวันใหม่นี่
ครับ
คือช่วงอัยการแถลงเก้าโมงหลังเก้าโมงนะ
ครับผมเห็นตั้งแต่เช้าพี่สำราญเนี่ยคุณถนอมนั่งลุ้นกัน
เออ
แล้วก็เปิดเผยเบื้องหลังว่า
อ่านะฮะ
มีการเลื่อนแถลงมาให้เร็วขึ้นนี่ผมก็รับทราบจากรายการของฟ้าวันใหม่เมื่อเช้านะว่าอ๋อเลื่อนลงมาเลยตอนแรกผมว่าสิบโมง
เออ เมื่อเช้าเมื่อวานนะ
เมื่อเช้าวานนะ
อ่า จริงๆก็ทราบกันตั้งแต่คืนก่อนล่วงหน้าแล้วว่าจะมีการแถลง
แต่ทราบว่าสิบโมง
แต่เราทราบว่าสิบโมงทีนี้พอสิบโมงเขาจะลงคะแนนทางอัยการสูงสุดทางซีกอัยการเขาเลยเลื่อนมานะแล้วสุดท้ายก็ตามที่คาดหมายเป๊ะ
ครับ ครับ ครับ
ว่า
สั่งฟ้องท่านอัยการสูงสุดก็สั่งฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ในคดีอาญาเรื่องจำนำข้าว
สั่งฟ้องนะฮะ อัยการสูงสุด สั่งฟ้องคดีข้าวมติสนชท่วมท้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียง ยิ่งลักษณ์โดนอาญาซ้ำ
ครับ
อดีตนายกโพสต์เฟซมีขบวนการทำลายล้าง อุ๊งอิ๊งบอกเจ็บจนชิน
<laughs>
นะชินไหนฮะ
ชินวัตรนั่นแหละ
<laughs> แล้วก็มีกราฟิกนะฮะ โปรยข่าวของกรุงเทพธุรกิจเขาบอกว่าอย่างนี้คุณโอสนชลงมติเสียงท่วมท้นหนึ่งร้อยเก้าสิบต่อสิบแปดถอดถอนยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่ง เผยเป็นนักการเมืองคนแรกในประวัติศาสตร์โดนสอย นะฮะพบเบื้องหลังสนชสายทหารจับมือกลุ่มสี่สิบสวเทคะแนน
อืม
เชื่ออดีตนายกทำผิดจริงทั้งมีปมไม่ยอมไปสภาตอบข้อซักถามด้วยตัวเองทำคะแนนถอดถอนพุ่งสูงเจ้าตัวอ่วมโดนคดีอาญาซ้ำหลังอัยการสูงสุดลงนามสั่งฟ้องคดีทุจริตจำนำข้าวแถมถูกเบรกแถลงข่าว
โอ้ครับครับ
นะ อันนี้ก็ กรุงเทพธุรกิจนะครับ
อืม
ตามนี้
ครับก็ เรื่องของรายละเอียดเนี่ยก็คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยติดตามบลูสกายก็ทั้งฟ้าวันใหม่เนี่ยนะครับก็ทั้งถ่ายทอดสดทั้งมีการวิเคราะห์กันไปก็เยอะแยะนะครับก็คงจะเข้าใจรายละเอียดอยู่แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันก็เป็นวันประวัติศาสตร์แล้วก็มีจุดพลิกจุดเปลี่ยนจุดสังเกตกันอยู่หลายจุดเลยพี่สำราญ
ครับ
เช่นกรณีว่าเอ๊ะทำไมเสียงของถอดถอนคุณสมศักดิ์เนี่ยนะครับถึงได้เยอะกว่าคุณนิคมอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเอ๊ะทำไมมันออกมา เป็นเอกภาพเหลือเกินอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ต้องวิเคราะห์วิจัยเรื่องนี้กันต่อไปเยอะแยะเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าจะผมจะอ่านที่โพสต์เดย์เขาวิเคราะห์ด้วยนะ
ครับก็มี
นะฮะรวมทั้งข่าวที่ของเราที่ นะทีมงานเขาเตรียมมาไว้มีข้อมูลลึกๆอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ อ่ะ
มีข่าวอื่นอีกไหมที่น่าสนใจข่าวชาวบ้านชาวบ้าน
ครับ ข่าวน่าสนใจวันนี้จริงๆก็ลงกันทุกฉบับนะครับเอาที่เดลินิวส์อยู่หน้าหนึ่งนะครับ
นะ
เดลินิวหน้าหนึ่งข้างซ้ายครับน้องนะครับบอกว่า พระราชสารแสดงความเสียใจ กษัตริย์ซาอุเสด็จสวรรคต
อ๋อครับ
ครับนะกษัตริย์อับดุลเลาะห์แห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเสด็จสวรรคตที่โรงพยาบาล ด้วยพระอาการพระปับผาสะบวม สิริรวม พระชนพรรษาเก้าสิบพรรษานะครับในหลวงราชินีพระราชทานพระราชสารแสดงความอาลัยรัฐบาลซาอุจัดพระราชพิธีฝังพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณีนะครับเจ้าชายซัลมานบินอับดุลอาซิซอันซาอุด พระอนุชาต่างพระมารดาเสด็จขึ้นครองราชย์สืบทอดราชบัลลังก์นี่เป็นความเปลี่ยนแปลงในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ข่าวที่ฮือฮากันเมื่อวานเดลินิวก็มาทำเป็นข่าวรองนะครับ ตั้งกรรมการสอบอาจารย์สาวหึงแฟน ขู่นักศึกษาชายเหยื่อวิ่งโล่เข้าให้การนี่ก็เป็นข่าวที่เมื่อวานผมก็ได้ยินเวลาตอนนั่งรถนั่งราไปเนี่ยนะก็ปรากฏว่านักอาจารย์สาวเนี่ยมีมีแฟนหนุ่มก็ว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ แฟนหนุ่มเนี่ยก็ไปกิ๊กกับหนุ่มนักศึกษา
ครับ
อาจารย์นี่ก็หึงก็ไปขู่เขาต่างๆนานาจะตัดเงินกยศบ้างนักศึกษาเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็ไปร้องเรียนเรื่องนี้ก็จะเป็นคดีกันขึ้นมานะครับเรื่องของ ข่าววันนี้เรื่องของ เงินสจลเนี่ยนะครับก็ มีการเปิดเผยกันว่าสมัยของท่านถวิลนะครับเงินสจลหายเพียบไทยพาณิชย์ยันร่วมมือดีนะครับสำหรับคนรักสัตว์วันนี้ก็มีข่าวที่เกิดขึ้นที่ยิงสุนัขที่เหตุเกิดที่ผาเก็บตะวันนะครับก็ ก็มีความคืบหน้าก็มอบตัวสู้ก็เป็นข่าวทั่วไปที่ติดตามกันมาข่าวใหญ่วันนี้ก็ยังอยู่ที่นั่นแหละครับที่สำราญทั่วๆไปก็อยู่ที่เรื่องการเมือง
การเมืองนะการเมืองยึด
นะครับอยู่ที่เรื่องการเมือง
พื้นที่เลยวันนี้นะฮะแต่เราจะไปดูข่าวเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะ
ครับแทบจะแทบจะหมดเลย ครับ
ใน Post Today นี่ก็ ข่าวรองจากการเมืองก็ บอกว่าตู่บี้ทีมเศรษฐกิจสกนะฮะ
ครับ
หาทางรับมือ คิว อี
อืม
ประยุทธ์เรียกทีมเศรษฐกิจหารือรับมือ อี ยู ญี่ปุ่นอัด คิว อี กระตุ้นเศรษฐกิจนะ ก็อ่านข่าวสักนิดหนึ่งนะในส่วนของท่านประยุทธ์นายกนะฮะ ก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อเมื่อวานนี้คุณโอนะฮะนายกได้เรียกหน่วยงานด้านเศรษฐกิจเข้าประชุมเพื่อติดตามข้อมูลและผลกระทบที่ไทยได้รับจากกรณีที่ธนาคารกลางยุโรปนะหรือ
ครับ
อี ซี บี นะฮะประกาศใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินเชิงปริมาณ
ครับ
วงเล็บ คิว อี นะ
ครับ
โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยนายกเน้นย้ำกับหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าหากมีเงินทุนเคลื่อนย้ายเข้ามามากทำให้เงินบาทแข็งค่าเกินไปได้เตรียมมาตรการใดมารองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นนี่นะ
ครับ
ขณะที่คุณสมหมายภาษีอันนี้ขออ่านข่าวไปเลยดีกว่านะ
ครับ
จะได้เข้าใจเพราะข่าวสั้นๆนะฮะ คุณสมัยภาษีรัฐมนตรีคลังนี่ก็กล่าวว่ามาตรการ คิว อี ของ อี ซี บี จะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเฉลี่ยปีละ เจ็ดจุดสอง แสนล้านยูโรโอ้โหส่วนมาตรการของญี่ปุ่นอัดฉีดเงินเฉลี่ยปีละ หกแสนล้านยูโร หกแสนล้านยูโรนะคุณโอ
ครับ
นะฮะถือเป็นปริมาณเชิงปริมาณเงินที่ค่อนข้างสูงมากจะทำให้เงินสองสกุลนี้อ่อนค่าแต่จะไปกดดันให้เงินในภูมิภาคอื่นแข็งค่ารวมทั้งเงินบาทด้วย นะฮะ พอเงินบาทแข็งปั๊บเนี่ยนะผมจับความได้ว่าคือทางรัฐบาลก็ต้อง โดยโดยตรรกะโดยกลไกแล้วก็คือต้องลดดอกเบี้ย
ครับ อืม
นะ
ครับ
อย่าให้เงินบาทแข็งเกินไป
ครับ
คือถ้าเงินบาทแข็งเนี่ยมันก็กระทบการส่งออกบ้านเรา
อืม
นะฮะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยในโลกเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวเศรษฐกิจเนี่ยนะพี่สำราญนะ
อืม
มันเหมือนกับว่ามันเกิดสงครามการเงินกันระหว่างสองค่ายใหญ่กันขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับมีการจับตาเรื่องรัสเซียบ้างเรื่องของสหรัฐอเมริกาแล้วเรื่องของยุโรปที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเล่นกับกับเรื่องของค่าเงินเนี่ยนะครับแล้วก็ประเทศไทยเราเล็กๆอยู่ในโลกเนี่ยต้องเตรียมรับมือผลกระทบช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านห่วงเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
วันก่อนก็มีการเรียกทีมเศรษฐกิจทั้งหมดมาคุยนะวันก่อนหน้านู้นนี่ก็มีการเชิญนักเศรษฐนักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยมาคุยนะครับแล้วท่านก็ บี้เลยตอนนี้ตัวหลักก็ไปอยู่ที่ คุณ สมคิดดรสมคิดกับหม่อม
หม่อมหมุย
หม่อมอุ๋ยปรีดียธรนะครับก็
นะ สองสองท่านก็คือตอนหลังๆก็เห็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ว่าสองท่านนี่ก็
วันก่อนเนี่ยวันก่อนเนี่ยมีหนังสือพิมพ์พาดหัวเลยบอกว่า
คล้ายๆว่า คล้ายๆว่ารวมพลังกัน
ผนึกกัน
ผนึกกันเหรอ
หม่อมผนึกกันสมคิดผนึกหม่อมอุ๋ยอย่างเงี้ยนะ
จูบปากกัน
<laughs> ทั้งที่คู่นี้เนี่ยถ้าไล่ประวัติศาสตร์ไปไกลๆหน่อยนะไม่ใช่อยู่ในรัฐบาลนี้นะ
เออ
ก็เคยขัดแย้งกันมานะครับถึงตอนนี้ก็เลยถูกจับตาแต่ว่าเอาละนะครับลุงตู่ก็พยายามจะที่ผมเห็นพยายามจะผนึกทีมเศรษฐกิจเนี่ยให้มีประสิทธิภาพพอจะรับมือกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่จะกระแทกเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับนี่ก็เอาใจช่วยกันนะครับ
ก็ในกรุงเทพธุรกิจเรื่อง คิว อี เหมือนกันนะฮะ การผ่อนคลายทางการเงินโดยอัดฉีดเงินเนี่ยคุณโอ
ครับ
นะฮะ เยอะมากปริมาณนะ นายกสั่งรับมือ คิว อี ยุโรปสมหมายแนะลดดอกเบี้ยนี่ก็ประเด็นเดียวกันนะ
ครับ
นะหวั่นกระทบส่งออกขณะที่ธนาคารธปท.ย้ำติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดลั่นไม่พบผิดปกติค่าเงิน ด้านนักเศรษฐศาสตร์เชื่อ คิว อี ยุโรป ดึงเศรษฐกิจยูโร พ้นจุดต่ำสุดลดความกังวลปัญหาผิดชำนัดผิดนัดชำระหนี้นะ
ครับ
ก็เป็นการวิเคราะห์แต่ว่าเรื่องนี้นี่ นี่แหละครับทั้งตลาดทุนตลาดหุ้นตลาด เงินเนี่ยนะเขาก็จับตาเรื่อง คิว อี ยุโรปกันมาก
ครับก็ก็เป็นข่าวที่ได้รับความสนใจเนี่ยมติชนเนี่ยก็ลงข่าวนี้เป็นข่าวรองนะพี่สำราญนะ
นะของเรา แต่ที่คุณสมัยภาษีที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ภาพนี้ท่านหล่อมากนะจริงๆ
ครับ
<laughs> นะคุณสมัยภาษีอดีตข้าราชการกระทรวงการคลังนะฮะ
ครับปัจจุบันก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ทุกวันนี้ที่ผมดูฟังท่านให้สัมภาษณ์แล้วท่านเครียดมากก็คือว่า จนต้องเรียกหน่วยงานเล็กๆกันนะสั่งเลยนะ
ครับ
จัดชุดข้าราชการกระทรวงการคลังเนี่ยไปไปคุยเลย กับกรมทางหลวงชนบทกรมโน้นกรมนี้ บอกว่าให้เดินหน้า คือตอนนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยนะ
อืม ครับ
มันไม่กระเตื้อง
อืม
เพราะการเบิกจ่ายงบประมาณมันล่าช้ามาก
ครับ
นะด้านหนึ่งก็จะเป็นเพราะรัฐบาลที่ต้องการความโปร่งใส
ครับ
นะ ก็เลยไปในข้าราชการบางอันก็เกรง ไม่กล้าที่จะเบิกจ่ายกัน
ครับ
พอเม็ดเงินงบประมาณไม่ไหลเมื่อเขาเปรียบเทียบสัดส่วนปีก่อนๆโน้นเงินมันจะไหลโฟลกว่านี้นะ
ครับ
อันนี้มัน มันไม่ไหลพอไม่ไหลนี่ การทำมาหากินก็ฝืดเคืองใช่ไหมคุณโอ
ครับ
อ่า
ปริมาณเงินเนี่ยมันน้อย
อ่ามันก็เนี่ยก็ก็อยู่ที่การบริหารราชการเนี่ย
ครับ
คุณสมหมายก็เลยจัดชุดพิเศษของกระทรวงการคลังเนี่ยลงไปจี้นะไปขันน็อตไป บอกน้องถ้ามีปัญหาอะไรบอกพี่นะกรมบัญชีกลางเป็นยังไงการประสานงานอะไรอย่างเงี้ยนะกรมบัญชีกลางก็คือกลุ่มเงินประเทศเอาไว้
ครับ อืม ครับ
นะ
มีปัญหาอะไรทำไมเบิกจ่ายกันช้าเบิกจ่ายไม่ได้หน่วยงานไหนมาล่าช้าอยู่เดี๋ยวพี่เคลียร์เองน้องนะนะครับ
คุณได้ยินมาเลย
<laughs> นะครับ
นะฮะ
อ่า
ส่วนหน้าหลังของกรุงเทพธุรกิจนะนี่อยู่ตรงนี้
ครับ
คุณโออ่านสิ
อ่านะครับ
สุดท้ายแล้ว
หน้าหลังเป็นการเมืองนะครับบอกว่าเชื่อถอดถอนยิ่งลักษณ์เรียกคะแนนสงสารธิดาลั่นนปชไม่เคลื่อนไหว
ธิดาลั่นเลย
ธิดาลั่น
ลั่น
ลั่น
นะไม่ใช่
ก็ก็คุณป้าธิดาถาวรเศรษฐ์นั่นแหละครับก็ ก็ดูว่าดูว่าหลายๆคนที่เป็นแกนนำออกมาเนี่ยเที่ยวนี้เนี่ย ก็ผมดูแล้วเขาจะหมอบนะ เสื้อแดงเนี่ยแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลงรายละเอียดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็ไปดูในช่วงหน้านะครับในเชิงวิเคราะห์นะจะให้ดูกันคะแนนสิบแปดเสียงมาจากไหนไม่มาจากไหนยังไงนะ
ครับ ครับแล้วแรงกระเพื่อมจะเป็นยังไงหรือไม่เป็นยังไงนะครับ
Facebook ของคุณปูเป็นยังไงไม่เป็นยังไงนะช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ